สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนวันนี้น้องอ้ำเดคอนคนเดิมนะคะอีมาอัปเดตสวนของน้องอ้ำนะคะ มาแล่พี่น้องมาแล่ว่า หลังจากสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าชานั้นได้ปลูกผักกันที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นมันงอกงามยังไงนะไปดูกันเลย เอ้ยนี่นะพี่น้องนะข้างล่างชานเนี่ยนะก็เป็นตอนอ่าแตงโมกับเมลอนนะพี่น้องนะตั้งไงนู่นก็เป็นน้ำเต้าน้ำเต้าไทยนะพี่น้องนะเดี๋ยวพาไปเล่ว่ามันลูกมันมีลูกแบบเล็กๆใหญ่ๆแบบปืนนะไปเล่กันอ่านี่นะพี่น้องนะหญ้าก็รกสักนิดหนึ่งนะ ไม่รู้อีทำปรือพี่น้องเออ <laughs> ทอดยากละเอ็ดนี่พี่น้องเล่ตา แตงโมนี่ปลูกที่สวิตเซอร์แลนด์นะนี่ได้ลูกพันนี้แล้วนะนี่ไอ้ยะงามอาคาดพี่น้องจัด นี่น่ารักอะคาดเบบี้แต่งจีนพี่น้องโอ้อย่างอื่นไม่รู้แต่งจีนแต่ว่ามันนี่ก็ปีงามว่าเมลอนนะ เลนหายน่ารักออกหลายลูกเลย นี่ก็อีกลูกนึงนะพี่น้องนะเลนี่ นี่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 เลยร่มไม่รู้เลยไม่ค่อยเห็นเลยนี่มีตังหญ้ามีตัง ต้น เมลงเมลอนแตงโมนี่ผสมผสานนั่นพี่น้องเออนี่เมลอนงามไหมอะ ออกลูก โอ้ยเป็นเพื่อนกันเฟสนะดูจังน่ารักคัดเลยนู่นลูกนู่นก็มี ไอ้ยะ โอ้ยฉัน ตื่นเต้น ว่างหวามันจะออกมาแบบรสชาติหวานนะพี่น้องนะ ซึ่งไอ้นี่ก็พามาเล่น้ำเต้านะพี่น้องนะ น้ำเต้าที่เห็นเห็นเด่นเด่นก็ลูกนี่เลยพี่น้องเอออันนะไอ้วะงามเคี้ยวมันเพลบเลย ฉันพบอยู่ลูกเดียวเดี๋ยวไปเลกเหลาที่ว่ามันเป็นลูกที่ไหน อุ้ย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  นี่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  เบบี้ นี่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 ออกมาเร็วลูกนึง โอ้ยพี่น้องเออบายใจปลื้อได้เห็นต้วนเลยนู่นใบงามออกขาดลูกออกไม่ออกไม่รู้เลยแต่ใบงามเลยรุ่มนี่พี่น้องไม่รู้ใครจำได้มั้งไหมในที่ฉันปลูกไอ้แตงกวานี่มาเลยตา ออกลูกงามปลื้อใหญ่โตชัดแต่ง <laughs> แต่งกวารังนี่ใหญ่ยาวได้แรงออกพี่น้องเออ เนี่ยมาเลยตาที่จริงอะฉันเก็บไปกินหลายลูกแล้วพี่น้องเออเนี่ย ไอ้เนียนอย่างไม่ใหญ่เท่าใดนะเดี๋ยวป่าไปเลยลูกใหญ่กว่านี้ หันละพี่น้องมาถังใหญ่ถังยาวไอ้ยะลงกะเห็นเลยว่าอือ บอกไม่ถูกไปคิดเอาเอง นี่ ไอ้นี่ก็พักบงนะฉันปลูกแซมแซมพี่น้องเออมันก็พอได้กินพอได้เล่อยู่นะ บายใจ ถึงไอ้นี่ต้นถั่วพลูของฉันนะ รดมาต้นนึงแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นต้นถั่วฟักยาวนะพี่น้องนะ แล้วก็ไอ้นี่พี่น้องเล่นี่หอยมันหอกงามเย้ยปรื้อแล้วนี่ นี่ ชาด พี่น้องมาเขือเทศ ชาดมันงามดอกปรื้อนี่ไม่รู้มันดอกได้ปรื้อฉันก็งงปุ๋ยก็ไม่ใช่ได้ใช้นี่ บ่ายใจตอนเตียก็ยังนะ <laughs> ตอนเตียยังมีลูกเลยเลยตา นี่ข้างล่างนี่กะถ้าใคร ติดตามชานก็ไอ้ต้นกง ข้าวโพดนี่พี่น้อง <laughs> สี่ต้น เป็นฟักแล้วนะพี่น้องเอ้ยชาติดตั้งสี่ต้นชาติ <laughs> ลกขาดปลูกตุ่มๆวันนี้อย่างเป็นเลยเลยตา ถ้ารอไปต้มพี่น้องเอ้ย ถึงอันนี้ก็ต้นไคลแล้วนะ แตกแล้ว เริ่มงามแล้วพี่น้องโอ้มีทั้งไคลมีทั้งต้นหอมปลูกจุกๆกันรวมๆกันไป ก็แหล่งามอยู่นะพี่น้องนะ นี่ก็ต้นเครือยาวออกดอก ดอกเดียวน่าดูจังพี่น้องเออ ถึงไอ้นี่ก็บวบรังนะพี่น้องนะฮั่นน่ะออกลูกไปเนี่ยยังไม่ใหญ่ตี น่าดูจังเลยวะถึงไอ้นี่ก็กะล่ำปีพี่น้องเออแยงกับถากเลยนะ ไม่รู้ใครนะเลยตาว่าถากหน้าว่าถากนะนะ ชาดกิน เออนี่ก็พักที่ฉันปลูกส้มรมนะมีข้าหน้ามีผักกาดกวางตุงอะไรแบบนี้พี่น้องซึ่งก็มีอันนี้ ใบแมงลัก รถไม่ได้ปื้อว่างงเม็ดนี่ นี่ก็เป็นกะเพรารังอะไรนะพี่น้องนะงามว่าเพื่อนกะเพรารัง ถึงไงนี่สลัดพี่น้องมาอัปเดตตอนมันหอก <laughs> เป็นดอกเลย ช่วงที่ผ่านมาฉันไม่ว่างว่าฉันไปเรียนอยู่นะพี่น้องนะก็ยังคิดถึงทุกคนเสมอจ้ะ นี่ <laughs> เลิกอ่ะนี่แหละ นี่พี่น้องก็เรียกพักเคลมานี่ หอกมาต้น งามหรือพี่น้องเออถึงไงนี่ โคราบี้พี่น้องเออนี่ งามเลยนี่ถ้าเคยติดตามชาตินี่ นี่เหลือมีแยงกับถากันแล้วเนาะนุ่นโอ้ถากินไปชาติอือ หลายข้องพี่น้องลูกโคราบี้ของฉัน นี่ ฉันยังไม่ค่อยได้กิน ถึงมันถูกฟันเลยมันแตก ไอ้นี่ก็ต้นโหระพาไทยนะพี่น้องนะอืมฮั่นนะ สลัดไม่ค่อยได้กินเลยนี่หอกยกเป็นดอกกันแล้วนี่ถึงไอ้นี่พักไอ้นี่ ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเวียดอะไรพักเวียดนามนั่นนะ พี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวชานี่พาไปเลยหยีปรีนะที่ปลูกที่สวิตนะ บอกมันดอกงามมันปื้อนะ นี่พี่น้องโอ้หยีปรีบานจ้านแล้วนี่เราห้ามมาคาดพี่น้องโอ้ เลยนู้น อุ้ยเอาไปโน่กับไอ้ซ่าคู่นะไอ้ยะได้เร่งอกหรือว่าเก็บข้าวพัดพี่น้องโอ้ชัดน่าว่าได้เร่งอกนะอืม ถึงไงนี่ก็ว่าต้นหยีปรีเอาของไทยถึงว่านะแต่ดอกมันใหญ่ไม่รู้นะแปลกจัง เนี่ยเขาเขียนว่าไทยชีลี่นะเป็นของไทยนะแต่เลยร่วมดอก แต่มันใหญ่แบบนี้งงไหมล่ะนู่น เล่นี่แต่ชาติเราไปลองชิมเล่เร็วนะเพชรพี่น้อง ได้แรงอกนี่ วันนี้ชาติก็มาอัปเดตส่วนที่ว่าไม่ได้มาอัปเดตนานนะพี่น้องนะ งงเลยสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันงามมันงอกมันเร็วอ่ะพี่น้องโอ้ชัดปลูกถุมถุมไว้นี่ปุ๋ยเป็ดไม่ใช่ได้ใช้ฮั่นน่ะเละตาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เล็กๆกันมันออกลูกไปแบบใหญ่ๆเลยนะหลังๆมันผดพอดมันดูไม่รู้นะไม่ค่อยงามอ่ะนั่นไงลูกมันปันเนี่ยเล็กๆนั่นดูนี่วันนี้ก็พอแค่นี้นะพี่น้องนะเดี๋ยววันหลังอ้ำคอยมาอัปเดตแล้วเรื่อยๆนะว่าแตงจีนไอ้พวกโม่เนี่ยอีได้กินอีเอาได้ไปทำกินได้มั่งนะพี่น้องนะคอยประมาณลานะขอบคุณมากๆที่ติดติดตามแล้วก็เข้ามาแลกกันนะพี่น้องนะบ๊ายบาย